อ้าวนักเรียนปสี่
ผมผมเจอก่อนครับข้างบนผมห่านไปตรงนู้น
หันมาฝั่งนี้ วันนี้เราจะมา
เนี่ยตัวนั้นก่อน
อ่า ดูวิธีการห่อมะระ
ไอ้นี่ไอ้จีมันเจอ
นะครับ อ่าการห่อมะระ วันนี้นะเราจะห่อที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงโรงเรียนวัดนีนราชสัทธาบำรุง
เจอแล้วเจอแล้วตรงนี้
เราก็จะใช้กระดาษรีไซเคิล นะรีไซเคิลเป็นกระดาษ เอ สี่
นารูโตะมาละโต
นะที่ไม่ได้ใช้แล้ว นะแล้วก็เราก็จะมาใช้ในการห่อมะระ นะเพราะว่าตอนนี้มะระเนี่ย
นารูโตะ
มันเริ่มออกแล้วเป็นลูกแล้วอย่างนี้ ถ้าเกิดเราไม่ห่อเนี่ย มันจะเป็นหนอนนะแมลงวันทองแล้วก็แมลงต่างๆเนี่ยมันจะมากัดแล้วมันจะเป็นหนอนนะมันจะทำให้ลูกเน่า วิธีการเราก็ใช้แม็ก แม็กไปอุ้ยร่วง ไม่เป็นไร
ใช่ไหมครู
<laughs> อุบัติเหตุ
แล้วก็ล่วง
อ่ะเดี๋ยว เราเช็คอุปกรณ์ก่อน ตอนนี้อุปกรณ์ขัดข้องเล็กน้อย อ่ะ แล้วก็
ไปเดินหามาละดีกว่า
แม็กไม่แม็กไม่ได้อ่ะ stop ไปก่อน <laughs> โอเค อ่ะอันดับแรกเราใช้ เราใช้กระดาษ เอ สี่ นะ ที่เป็นกระดาษรีไซเคิลเราก็แม็กไปทีนึงก่อนนะ เพื่อความง่ายในการห่อนะ อ่าแม็กไปประมาณตรงกลาง อ่าแล้วเราก็ใช้ตรงกลางเนี่ย ตรงกลางกระดาษเนี่ย จับลูกมะระขึ้นมาแล้วเราก็เอาลูกมะระใส่เข้าไป งี้ปิดลูกมะระให้ไม่เห็นอย่างนี้นะ
อืม
เพื่อแมลงจะได้มองไม่เห็น อ่าเราก็แม็กให้ติดกับขั้วนะ
อ๋อ
อ่าตรงขั้วของมะระ อ่าแล้วก็ตรงด้านขอบของกระดาษแล้วก็ปิดให้สนิท ประมาณสักสองสาม
ว้าวว้าว
ครั้งนะ ให้สนิทอย่างนี้เนี่ย อย่างนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้ว
ครูนี่ไง
นะทีนี้เราก็คอยมาดูว่ามะระเนี่ยมันโตขึ้น
อันนั้นเหรอป้า
นะเราก็จับดูได้นะ ถ้าเกิดว่ามะระลูกใหญ่พอสมควรเนี่ยเราก็จะเอาไป
ขาแบบนี้ได้ไหมน้ำทิพย์
ประกอบอาหารได้
ครูไก่คะ
นี่ค่ะ
แบบนี้ได้ไหมตรงนู้นนะสูงปีนเลยต้อง
ไก่ค่ะลูกเบ้อเร่อเลย
อ่ะโอเค
ปีนไหมครูตรงนั้น
อ่ะ stop ไว้ก่อนก็ได้